สวัสดีครับนะสวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็วันนี้มีบอลมาฝากให้อีกหนึ่งตัวนะสำหรับเมื่อคืนนะก็พลาดไปหนึ่งตัวนะก็มาเอากันใหม่สำหรับวันนี้นะซึ่งวันนี้เราเล็งกันในลีกของบราซิลซีรีบี นะเตะกันคู่เดียวเลยเป็นคู่เตะกันตอนเช้านะฮะเป็นคู่ของ คาริคูมานะเปิดบ้านการมาเยือนของชาเปโคนเอนเซ่นะฮะเราไปดูด้านสภาพความพร้อมนะคร่าวๆนะกันก่อนเลยทางเจ้าบ้านในเกมวันนี้ตัวผู้เล่นก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน เลยนะซึ่งในเกมวันนี้คาดว่าจะมาในระบบแผน สี่ สาม สาม นะจะด้าน วางแดนกลางเนี่ย เป็นตัวหลักๆเนี่ยเป็นทางด้านอาริลซอนนะส่วนแนวรุกพร้อมวางเอเดลราสกอร์ร่วมกับฟาบินโยกับเอโก้นะส่วนทางทีมเยือนนะทางทีมเยือนในเกมวันนี้ก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเช่นเดียวกันนะฮะด้านการจัดทัพจัดแผนเนี่ยด้านจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะจะวางในแดนกลางในแดนหลักเนี่ยเป็นวิกเตอร์เฟเลสกับกาสตาโวคาซานาตินะ โดยเป็นคู่หน้านะสองรายนะเป็นทางด้านมาตินโยกับทางด้านฮาริเก้ดาโรโดนะฮะซึ่ง เราไปดูทางด้านฟอร์มทีมผลงานนะฟอร์มทีมผลงานพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ head to head ที่พวกเขาเคยเจอกันเนี่ยนะฮะซึ่ง เป็นทางปาโชคันโดเซ่นะที่เก็บคว้าชัยมาได้มากกว่านะมากกว่าทางคูชิมะซึ่งทางคูชิมะเนี่ยก็เก็บคว้าชัยมาได้สองครั้งเท่านั้นนะจากที่เคยเจอกันมานะสองนัดเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนหนึ่งและเดือนที่หกเนี่ยก็ทั้งคู่ก็ทำผลิตสกอร์ไปด้วย หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองนัดเลยนะทำสกอร์จบเสมอสองนัดเลยนะ ส่วนนะส่วนทาง เจ้าบ้านอย่างคิชูมาวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านนะเราไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดที่ในบ้านของพวกเขากันนะในบ้านเนี่ยฟอร์มในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็เห็นได้ว่าเนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ชนะมาห้าเกมติดแล้วนะห้าเกมติดรวดเลยนะชนะอปอนเตเปต้า สองหนึ่ง รอนติน่า สองศูนย์ วีโลโนวา หนึ่งศูนย์ มิเลโซ สองหนึ่ง นะ หนึ่งศูนย์ นะก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะส่วนในราคาที่แคปเนี่ยก็ทำกำไรไปถึงห้านัดติดเลยนะถือว่า ดีมากๆนะสำหรับทางคูชิมะผลงานในบ้านนะฮะ ส่วนทางทีมเยือนอย่างชาโปโคเอนเซ่เนี่ยนะฟอร์มทีมผลงานที่ไปบุกไปเยือนห้านัดหลังสุดนะฮะก็เห็นว่าชนะสองเกมนะเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะ สองสาม เกมล่าสุดเนี่ยก็สะดุดเสมอนะสะดุดเสมอสะดุดแพ้บ้างนะ สองศูนย์ แพ้กับทางบุกไปแพ้กับทางเซมปายโอ สองศูนย์ นะนัดล่าสุดก็ยันเสมออีกกับวิโลโนวานะซึ่งผลงานเนี่ยโดยรวมของชาโปโคเอนเซ่เนี่ยก็ผลงาน กระท่อนกระแท่นเลยทีเดียวช่วงช่วงนี้ก็สะดุดพอสมควรนะส่วนในราคาที่แคปเนี่ยก็ทำกำไรไปได้ถึงสี่เกมนะเสียหนึ่งเกมนะเสียหนึ่งเกมที่บุกไปแพ้กับแซมปายโอ สองศูนย์ นะฮะ อ่ะเราไปดูทางด้านราคากันนะราคานะฮะคู่นี้นะฮะเปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูก นะครึ่งควบลูก นะครึ่งควบลูกจ่ายอยู่ที่ราคาน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า นะหน้าบอลนะส่วนทางสูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่ราคาสองลูกเต็มนะตอนแรกนะนะตอนนี้เนี่ยก็ขยับไหลขึ้นเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วนะซึ่งฝั่งสูงเนี่ยก็จ่ายที่ราคาน้ำล้นเลยนะฝั่งต่ำเนี่ยก็จ่ายอยู่ที่น้ำ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ถือว่าเป็นน้ำแปลกมากนะน้ำ ได้น้อยมากนะฮะ อ่ะก็ สำหรับคู่นี้นะผลงานเนี่ยแน่นอนนะทางเจ้าบ้านอย่างคูชิมะเนี่ยก็ดูดีนะดูดีมากจากสถิติที่เคยเจอกันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะมาก มาห้าเกมหลังสุดเลยนะซึ่งสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมาเจ็ดนัดรวดแล้วทั้งในบ้านและนอกบ้านนะซึ่งเกมรุกเนี่ยก็โดดเด่นพอสมควรนะซึ่งในเกมวันนี้นะมองไปทางหน้าบอลอย่างคิชูมานะในราคาครึ่งควบลูกนะก็ฟันธงเจ้าบ้านคิคูมา ในราคาครึ่งควบลูกนะรับเงินรับทรัพย์กันไปเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ